เปลี่ยนแบต Huawei วาย หก เอส ทำยังไงมาดูกันเลย วันนี้ Strawberry Case มีแนะนำการเปลี่ยนแบต Huawei วาย หก เอส นะคะ มาแนะนำค่ะ ลูกค้าแบตบวมจนดันหน้าจอขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ทางร้านทำการถอดแบตเดิมออกมา แล้วก็ตรวจสอบนะคะ เช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่แบตใหม่เข้าไปค่ะ ขั้นตอนในการทำเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ระวังเนี่ยตัวจออาจจะแตกได้ เพราะว่าเคสนี้แบตบวมมาก ดันจอขึ้นมาจอเกือบแตก แต่ว่าช่างเช็คแล้วไม่แตกค่ะ ทางช่างนะคะ ได้ทำความสะอาดติดกาวตัวรอบเครื่อง แล้วก็ก่อนที่จะใส่แบตใหม่เข้าไปเนี่ย test แล้ว test อีกเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องใช้งานได้ แบตกลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิม แล้วก็หน้าจอไม่แตกค่ะ ยังไงฝากติดตาม Strawberry Case สาขานัทเทคโนด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำฝากติดตามแล้วมารอชมกันเลย ของเราซ่อมด่วนราคาสบายกระเป๋าค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจซ่อมและรอเครื่องทักหาเราได้เลยตามเพจนี้นะคะสำหรับวันนี้